ครับ <coughs> นี่เป็น Hpi นะครับ Rs4 Nitro นะครับ ก็สภาพประมาณ 90% นะครับ เล่นอยู่คนเดียวครับ ก็บอดี้ไม่มีคว่ำนะครับ ข้างในก็ ขาวๆไม่มีรอย เป็นตัว RTR นะครับ พร้อมเล่น ก็นี่สภาพท้องครับ มีรอยนิดหน่อย ดอกยางก็ครบครับ ทั้ง4วง สภาพเนียบๆ นี่อะไร พิสดารหน่อยตรงหม้อกรองอากาศครับ ผมเอาของ Traxxas T-Max มาใส่ ของเดิมมันก็มีครับ แต่ว่าฟองน้ำมันเปื่อยไปละนะ ไอ้ตัวนี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอานี้ไปให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดู